ไม่อยากชี้แจงฮะอยาก ตรงนี้ครับโอ้ประตูแคบครับประตูแคบฮะ โอ้ขนาดมาวัดในกรุงเทพยังต้องวิ่งฮะ
อยากมีอะไรมาบอกไหม
หลวงพี่หลวงพี่ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านจริงไหม
เราเป็นรูปนี้ เราอยู่ในรูปจริงไหมเราอยู่ในรูปจริงไหม
ไปหลวงพ่อเจ้าอาวาส
ไม่หลวงพี่บอกเบื้องต้นหน่อยก็ได้ หลวงพี่จะรับสารภาพไหมเอาตรงเลยเอา
อ่าไปแล้ว ไปแล้ว
เราเป็นรูปจริง เราอยู่ในรูปจริงไหมเราอยู่ในรูปจริงไหม
ไปหลวงพ่อเจ้าอาวาส
ไม่หลวงพี่บอกเบื้องต้นหน่อยก็ได้ ไม่หลวงพี่บอกเบื้องต้นหน่อยก็ได้ หลวงพี่จะรับสารภาพไหมเอาตรงเลยเอา
ไม่หลวงพี่ทำไมต้องรีบด้วยอ่ะ
อะ
ไปหลวงพ่อเจ้าอาวาส
เจ้าวาดอยู่ไหนเจ้าวาดอยู่ไหน ไม่ได้กดดันหลวงพี่นะใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมไม่ได้กดดันแต่อยากหลวงพี่หลวงพี่พูดนิดนึงว่าอยากชี้แจงอะไรสักนิดนึงก็ได้พี่
อันนี้ภาพตัดต่อไหม
ใช่
ตัดต่อเอางี้หลวงพี่พร้อมพิสูจน์ไหมเดี๋ยวส่งไปพิสูจน์หลักฐานพร้อมไหมเอาผมขอแค่นี้เองถ้าคิดว่าตัดต่อพร้อมไหมพร้อมพิสูจน์ไหม
ใช่ เออ เออ แล้วก็ ก็ได้
ยินดีนะ
เออ
หลวงหลวงพี่ยินดีนะตอน
แต่โยมโยมอย่าลืมนะอาตมาเนี่ยไม่มีภาพพวกนี้
อันนี้ใช่คนเดียวกันไหม ไม่อันนี้ใช่คนเดียวกับหลวงพี่ไหมใช่ไหมอันนี้
ไม่ใช่ ไม่ รูปหน้ารูปหน้าอาตมาคือโยมอาตมาสึกไปยี่สิบปีฟังนะ
อ่า
ไอ้รูปกินเล่นเที่ยวมันมีเยอะ
อืม
โยมเข้าใจใช่ไหม
อ่าตอบทีละคำถามยืนยันว่าเป็นตัวเองไหม
เออ ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ใช่
อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้บอกว่าภาพนี้เป็นภาพตัดต่อ
ก็ภาพตัดต่อไงเอาทำไมอ่ะ
แต่แต่
คือแต่หน้าเนี่ยหน้าเราใช่หน้าเราใช่
เราคิดแล้วไปใช้รูปหลวงพี่ไหม
หน้าเรา
อ่า
รูปหลวงพี่ไหม
ใช่รูปหลวงพี่ไหมอันเนี้ยทำไมถึงไม่ใช่อ่ะยืนยัน
ไม่ใช่ ก็มันไม่ใช่รูปของเราอ่ะเพราะว่ามันเป็นหน้าของเราแล้วเราไม่เคยไปมันไปได้ไงอ่ะ
เอางี้เอางี้
ใช่
เอางี้หลวงพี่สรุปสรุปก็คือเป็นหน้าของเราแต่ไม่ใช่รูปของเราหลวงพี่ยินดีให้เอาไปพิสูจน์ภาพนี้นะ
เออ อืม ก็ไปพิสูจน์ดิ
อ่าถ้าไม่ใช่ตัดต่อถ้าไม่ใช่ตัดต่อหลวงพี่จะทำยังไงครับ
เออ
ตอบโยมหน่อย
แล้วก็
อ่า
เอ๊ะทำไงอ่ะ
อ่าก็ถึงถามไงถ้ามันพิสูจน์มาแล้วทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
แล้วทำไงอ่ะ เออ
ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ตัดต่อเพราะหลวงพี่ยืนยันว่าเป็นหน้าหลวงพี่แต่ภาพเป็นตัดต่อถูกต้องไหมครับ
อืม
ถ้าพิสูจน์ทางหลักฐานวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยไม่ได้ตัดต่อหลวงพี่จะทำยังไงครับ
แม้แต่โยมฟังหน่อยดิ
ก็ฟังเนี่ยฮะ
ภาพภาพพวกเนี้ย
อืม
อาตมาสึกไปยี่สิบปีตั้งแต่ปีสามสี่
อืม
มาบวช เอ้าโยมไม่เคยบวชอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพี่
เราไม่เคยบวชเลยตลอด ยี่สิบ ปีไม่เคยบวชไม่โกนผมไม่เคย skinhead เลย
อ่าหลวงพี่
ไม่มี skinhead เลย
อธิบายอธิบายตรงนั้น
โยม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 ต้องฟังเหตุผลด้วย
อ่าว่ามาว่ามา
ใช่ภาพนี้เราไม่เคยเห็นเราเพิ่งเคยเห็นนี่ครั้งนี้ครั้งแรก
ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะหลวงพี่ไปบอกกับทุกคนว่าภาพนี้คือภาพตัดต่อ
ก็ในเมื่อมันไม่เห็นครั้งแรกแล้วแล้วเราจะตัดต่อได้ยังไงอ่ะมันจะตัดต่อได้ไง
แสดงว่าหลวงพี่ต้องเห็นภาพนี้มาแล้ว
โยม โยมโยมฟังนะโยมพยายามอย่าไล่ให้พระจน
ผมไม่ได้ให้พระจนแต่หลวงพี่กำลังตอบสังคมไม่ได้
ตอบทำไมไม่ได้เราบอกว่าเราไม่เคยเห็นภาพนี้เลย
หลวงพี่ เมื่อกี้หลวงพี่
แต่เราบอกว่าเพราะสาเหตุที่มันตัดต่อก็เพราะว่า ก็เพราะว่าเราก็เห็นครั้งแรกแล้วมันไม่ใช่เราเข้าใจไหมแล้วสถานที่เนี่ย
เนี่ย
แฉหลวงพี่แล้ว
เนี่ยเขาแฉหลวงพี่เนี่ย
อะไรเลย
ใช่ เขาแฉหลวงพี่
หลวงพี่มีอะไรแฉเขาไหม
เสียสภาพ
หลวงพี่ หลวงพี่แฉกลับได้เลยนะ
ไม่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 เป็นไร
เดี๋ยวกันนะทุกทุกอย่างมีไทม์ไลน์เวลาบอกวันเวลาวันที่บอกนะ
คืออย่างนี้ก่อนถ้าเกิดว่าเขายืนยันมาก็จัดตามตามกระบวนการแค่นั้นเอง ก็ไม่มีปัญหาก็สึกก็สึกดิก็พร้อมดิก็พร้อม
ยืนยันเป็นเรื่องจริงที่
เออถ้าสึกก็สึกไม่เป็นไรก็สึก
พี่ตกลงเป็นเรื่องจริงหรือว่า
แล้วหลวงพี่จะสึกกับใครอ่ะ
ก็สึกกับ คือถ้าโยมมาในนักข่าวอย่างเงี้ยไม่นักข่าวมาเงี้ยสึกก็สึกไม่เป็นไรอยู่แล้ว
ไม่ตอนนี้หลวงพี่ก็ต้อง
ใช่ถ้ามันถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงหลวงพี่ชี้แจงเลย
คือคือพูดง่ายโยม คือพระหนุ่ยเนี่ยพระองค์เนี้ย มันมีเรื่องโยมต้องให้ความเป็นธรรมเราด้วย โยมต้องให้ความเป็นธรรมเราด้วยโยมไปสืบมันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ที่เขา
โยมไปต่อนะเนี่ยพระองค์นี้ นี่
เรามาอยู่ทีมเดียวกัน
เออ
ผมขออนุญาตกดให้
พระหนุ่ยนั่นไปเที่ยวที่
ไปอินเดีย เออ
ร้านในอินเดียกินถั่วอย่างนี้เหรอคะ
เออ โยมฟังดิคือ เฮ้ยเฮ้ยหมอปลาอย่าเพิ่งไปเด็มาเด็ มาเด็ มาเด็
หมอปลามาก่อนหมอปลามาก่อน
เพื่อน
เปิดเปิดเปิด
เพื่อนเขาหน่อยเพื่อนเขาหน่อย
พี่เปิด
รูปไหนครับหลวงพี่
เนี่ย ชื่อพระอันนี้พระหนุ่ย
เป็นอะไรกันครับเป็นอะไรกัน
คือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่คู่ขา คือพูดง่ายๆองค์เนี้ยเรารู้ความลับเขา
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้ไปปล้นไปขโมย
เขาไปขโมยเงินเนี่ยดู
แล้วหลวงพี่จับได้เลยแฉเขากลับว่าเรื่องขโมยเงินใช่ไหม
ใช่
เขาเลยมาแฉหลวงพี่ว่าหลวงพี่ปาร์ตี้
ใช่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเขาก็มีอะไรกับผู้หญิงที่อินเดีย
หลวงพี่มีไหม
แล้วคือไม่มีไม่มีเสร็จแล้ว
มีอะไรผู้หญิง
คือพระรามะเพื่อนเขาที่เชียงใหม่เล่าให้ฟังซึ่งเขาเป็นกรณีคือไม่อยู่โยมมีหน้าที่ไปสืบ
ไม่ไม่ผมอยากก็ พระเพื่อนหลวงพี่ให้ข้อมูลมาหมดแล้วให้ผมสืบอะไรหลวงพี่
ก็คือโยมท่านเขาเข้าใจว่าปัญหาไอ้ที่ที่ที่เรามีเนี่ยที่เขาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยมาตลอด ก็เพราะพระองค์นี้เขามีปัญหากับเรา
ไม่ใช่แต่พระเพื่อนหลวงพี่ที่อยู่ต่างจังหวัดที่หลวงพี่บอกเมื่อกี้เนี่ยคนนั้นเป็นคนให้ข้อมูลเป็นคนส่งรูปให้มามันเกี่ยวอะไรกับพระรูปเมื่อกี้
กับพระรูปเมื่อกี้แหละเขาเป็นคนส่งทำไมไม่ใช่
เป็นคนส่งได้ไงอ่ะหลวงพี่ก็พระเพื่อนหลวงพี่เป็นคนส่ง รูปให้มาเขาแล้วคนนี้เขาไม่ได้ไปเที่ยวแล้วเขาจะรู้ได้ไงหลวงพี่
เอา แล้วโยมรู้ได้ไงว่าไม่ไม่ไม่ได้ไปเที่ยวพระองค์นั้นหน้าตาเหมือนโยมเลย
ไม่
ไม่หมอปลาเนี่ย
ไม่หรอก